ขอบคุณหลายๆนะคะ อยากม่วนหรือยังคะ เอ่อถ้าเกิดว่าเต้นต้องดูคนข้างๆนิดนึงนะคะระวังเหยียบเท้ากันด้วยนะคะ โอเคไหมคะอ่ะช่วงนี้เป็นหมอลำนะคะให้กับพี่น้องนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอให้มีความสุขในค่ำคืนนี้ในมือนี้ละกันนะคะสะใภ้อนาถาค่ะนี่เป็นผลงานเพลงที่ แม่นเป็นไพ่หรือเป็นแม่เนาะวันนี้เนาะเพลงนี้ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะผลงานใน cover นะคะไปรับชมได้ทางช่อง YouTube ได้พี่น้องค่ะ เพลงนี้ผู้ใดฟ้อนงามยกมือขึ้นสูงๆเด้อ ทางบ้านฝากกดถูกใจด้วยนะคะ หวังขึ้นสูงเสียดฟ้า เงยแต่หน้าจงสมองดาว คนจนหัดซ้อนอย่างเรา เงินเกียงเป่าเพิ่นบ่เห็นค่า ย้อนว่าสายแท้ โจกแขนมาดวงชายคา สะพายแสนอนาถา มีแต่ยาเทียมเสียงนาใส งานสู่เบิดสู่ดานยังว่าข้างอยู่เรื่องข้าวสาร อย่าว่ากระแทกแดดนั้น แต่ละวันสักเสียเพียงใจ ก้มหน้ารักกำ เพราะยัง หักแพงลูกชาย ให้จิตหัวใจ ยอดหัวใจแพ้เป็นสายพึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งบอกเป็นอย่างน้องยังคนได้ด้านนี้ว่าไงคะ ขอเพียงแต่อาย อย่าเห็นน้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่มีแต่สามี ยอมรวมทางเดิน สิเมื่อจนเอิงแพ้เอิกเลินสู้เผชิญหากอายเรื่อยไป ยอมให้ยาดาพอยยอมตำต้อย น้อยวาสนา สะพายคนนอกสายตาที่สู้ให้ยายอมรักคนได้ แค่อายปานตาย บ่ยอมห่างกาไปเอาผัวใหม่ ทุกคืนนอนกอดลูกเช้า บอกกับหัวใจบ่ได้นอน กอดยา ด้านหน้าอย่ายอมแพ้นะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ ด้านหลังร้อนไหมคะ เอ้าอย่าเบื่อ บอกเป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงแต่อาย อย่าเห็นน้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่ดีแต่สามี ยอมรวมทางเดิน สิเบื่อจะเอิบแพ้เอิบเลินสู้เผชิญหากอายเรื่อยไป ยอมให้ยาดาพร ยอมตำต้อย น้อยวาสนา สะพายคนนอกสายตาที่สู้ให้ยายอมรับจนได้ แพ้ง่ายปานตา บ่ยอมห่างกาไปเอาผัวใหม่ ทุกคืนนอนกอดลูกชายบอกกับหัวใจบ่ได้นอน กอดยา ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ ฝากไว้น้ำแล้วกันค่ะ